ณ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง คาบวิชาแนะแนวเป็นคาบที่ไม่ได้เรียน แต่ครูจะนำคนที่ประสบความสำเร็จภายในชีวิต มาเล่าประสบการณ์ให้เราฟัง หรือไม่ก็จะมีสถาบันติวต่างๆ มาแนะนำมาหานักเรียนเข้าไปเรียนในสถาบันติวของตนเอง กูขี้เกียจเรียนมากเลย วิชาห่านี้มึงโดดเป็นเพื่อนกูไหม ฝนถาม อีห่า แม่มึงส่งมาเรียนนะ จะมาขี้เกียจได้ยังไง กว่าเขาจะได้เงินแต่ละบาท ต้องลำบากตรากตรำถึงเพียงไหน ส้มตอบฝน แหม น้ำตากูแทบไหล สำนึกแทบไม่ทันแล้วเนี่ย ฝนตอบอีก พวกมึงก็เข้าๆไปเถอะ แม่งไม่ได้ทำอะไรหรอก นอกจากไปฟังคนที่เขาประสบความสำเร็จมาเล่าให้ฟัง ทนๆไปชั่วโมงเดียวเอง ฉันได้ตอบสองตัวนั้นไป จ้า ฝนกับส้มได้ตอบพร้อมกัน เมื่อฉันกับเหล่าเพื่อนของฉันไปถึงห้องเรียนแนะแนว วันนี้มีกลุ่มพี่ๆอยู่ในห้องประมาณห้าคนได้ คงเป็นอะไรไม่ได้หรอก นอกจากมาแนะแนวสถาบันติวเตอร์ สวัสดีครับน้องๆ ชั้นปีที่ พี่ผู้ชายที่อยู่หน้าห้องได้กล่าวทักทาย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าครับ ค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าใช่ไหม วันนี้พี่มาจากสถาบันติวแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่บริเวณหลังมอ ชื่อสถาบันติว เอ็กซ์ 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 สถาบันติวของเรานะครับ สอนทุกรายวิชาที่เราใช้ในการเข้าสอบ บอกวิธีคำนวณสูตรลัด ใช้เวลาไม่เกินนาทีนึง ก็หาคำตอบในข้อนั้นได้แล้ว สำหรับคอร์สติวของเรานะครับ ราคา แปดพัน บาท รวมค่าที่พักแล้ว เราไม่ต้องจ่ายค่าใดๆเพิ่มอีก จ่ายเพียงแค่ค่าน้ำค่าไฟ อีกอย่างนะครับ มีรถรับส่งจากสถาบันติว ไปหอพัก มีรับส่งฟรีไปอีกเลยนะครับ อ้อ ลืมบอก เวลาที่เราใช้เวลาติว เป็นเวลาสองเดือนครึ่งครับ เริ่มติวตั้งแต่วันไหนครับ เพื่อนในห้องถาม เราปิดเทอมก็สามารถขนของเข้ามาติวได้เลยครับ ใครที่สนใจสามารถลงชื่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ มึง ไปไหม กูว่าน่าสนใจดีนะ ส้มถาม ถ้าพวกมึงไปกูก็ไป ฉันได้ตอบกลับเพื่อนโดยพลัน เออ กูไป ส้มตอบ งั้นกูก็ไปด้วย ฝนตอบ โอเค งั้นเราไปลงชื่อกัน เมื่อฉันไปลงชื่อกับเพื่อนที่จะติวอยู่หน้าห้องกับเพื่อนเสร็จแล้ว เราก็เดินกลับห้อง เพราะจบคาบแนะแนวนั้นไปแล้ว วันปิดภาคเรียน ฉันได้ชำระค่าเรียนเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าถ้าใครไม่ไปเรียนหรือยกเลิก เงินที่เสียไปก็จะไม่ได้คืน เมื่อถึงวันที่จะเข้าไปติว ฉันรู้สึกไม่อยากไป เพราะชีวิตไม่เคยห่างครอบครัวไปนานๆ หรือจะไม่ไปดีวะ แต่ก็เสียดายเงิน แปดพัน นะ ตั้ง แปดพัน บาทเลยนะเนี่ย สักพักก็มีแชทกลุ่มดังขึ้น สามสาวสวยโสด พวกมึง กูตื่นเต้นมาก กู เพราะกูกำลังจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอก โดยที่ไม่มีพ่อแม่มาตามมาแล้ว ส้มทักแชทเข้ามาในกลุ่ม กูก็เหมือนกันมึง กูเบื่อบ้านมาเต็มทนแล้ว อยู่มาตั้งแต่เกิดจนอายุสิบเจ็ดปี มีแต่เรื่องน่าปวดหัว ไปนี่แหละ กูจะใช้ชีวิตโลดแล่นไปให้สุดๆไปเลย ฝนตอบ แหม พวกมึงนี่ดูอัดอั้นตันใจมากเลยนะ ฉันตอบกลับ แง่แหละ มึงไม่ดีใจเหมือนพวกกูบ้างหรอ ไม่อะ กูคิดถึงพ่อกับแม่กู กูอยากนอนกอดเขา เหมือนที่กูกอดพวกเขาอยู่ทุกวัน โอ๊ย เป็นควายละมึง ยังนอนกับแม่อีกเนาะ ฝนตอบ ทำไมล่ะ ก็มันเป็นความสุขของกูอะ จ้า ไม่ทำไมหรอก พรุ่งนี้จะไปแล้วนะมึง เตรียมตัวหรือยังล่ะ หมายถึงเก็บเสื้อผ้ายัง ฝนได้ถาม เตรียมแล้ว ฉันตอบ กูก็เตรียมแล้วเหมือนกัน ส้มตอบ งั้นพรุ่งนี้เจอกันที่หอพักเลยนะ โอเคจ้า ฉันตอบ ได้จ้า ฝนตอบ เช้าวันรุ่งขึ้น การตื่นได้แล้วลูก วันนี้ลูกต้องเตรียมตัวเข้ามอแล้วนะ เสียงแม่ของฉันปลุกฉันอยู่ด้านล่างของบ้าน ค่ะแม่ ฉันขานตอบรับ จากนั้นฉันก็อาบน้ำ เมื่ออาบน้ำเสร็จ ฉันก็เตรียมกระเป๋าเดินทางที่ฉันเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานลงมาด้วย ลงมาแล้วหรอ แม่เตรียมข้าวไว้ให้หนู หนูจะไม่ได้กินข้าวฝีมือแม่แล้วนะ พร้อมกับทำหน้าตาหงอย เดี๋ยวแม่ทำกับข้าว และเข้าไปหาลูกบ่อยๆนะ อือ หนูคงคิดถึงแม่มากเลย พร้อมโผล่เข้ากอดแม่ ไม่เป็นไรนะ เสาร์อาทิตย์ไม่มีเรียน เดี๋ยวแม่เข้าไปรับลูกกลับมาบ้านนะ ได้ค่ะ พร้อมกับผละกอดออก และเช็ดน้ำตา แล้วมานั่งทานข้าวต่อ เมื่อฉันทานข้าวเสร็จ แม่ก็ขับรถมาส่งฉันที่หอพักที่สถาบันติวที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ ณ หอพักแห่งหนึ่ง สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบคุณแม่ของน้องอะไรครับ คุณแม่ของน้องการค่ะ งั้นเชิญน้องการไปรายงานตัวก่อนนะครับ เพื่อที่จะขอรับกุญแจห้องพัก ได้ค่ะ ฉันรีบเดินเข้าไปรายงานตัว และลงชื่อพร้อมกับรับกุญแจห้องแปดหนึ่งหนึ่ง คือห้องที่อยู่ชั้นแปด ชั้นบนสุด และห้องที่หนึ่งหนึ่ง จากนั้นฉันก็เดินมาหาแม่ แต่สักพักฝนกับพ่อของฝนก็มา และส้มกับแม่ของส้มก็ตามมาเหมือนกัน ฉันเลยบอกให้ฝนกับส้มไปรายงานตัว พร้อมบอกให้พวกมันมาอยู่ที่ห้องแปดหนึ่งหนึ่งกับฉัน งั้นพวกแม่ขอตัวกลับก่อนนะ ดูแลตัวเองดีๆนะเด็กๆ ค่ะ พวกฉันพูดพร้อมกัน จากนั้นพวกเราก็ต่างพากันขนของไปในห้อง หอพักแห่งนี้มีลิฟต์นะ ฉันกับเพื่อนขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกัน มึงจะนอนห้องไหน ฝนเอ่ยถาม กูขอนอนพื้น เพราะกูนอนดิ้น พวกมึงสองตัวนอนข้างบนเลย กูขอเป็นนางฟ้าผู้เสียสละให้พวกมึงเอง ส้มได้ตอบกลับ แหม มึงนี่คนดีจริงๆเลยนะ กูขอคารวะ ฉันเอ่ย พร้อมกับก้มหัวให้ส้ม <laughs> ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้ ส้มเอ่ย ติ้ง เสียงส่งสัญญาณลิฟต์เตือน เพราะถึงชั้นที่เรากดแล้ว นั่นคือชั้นแปดนั่นเอง ลักษณะหอพักที่มีห้องเดียว และเป็นระเบียงทางเดิน ไม่ใช่หอพักที่มีห้องหันหน้าเข้าหากัน ซึ่งลักษณะห้องเป็นห้องที่มีโครงสร้างเหมือนกันตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นแปด ฉันกับเพื่อนก็เลยเข้าห้อง และเก็บของเปิดแอร์นอนพักผ่อนสบายสบายใจ ตอนเย็น ตื่นได้แล้วพวกมึงนี่หกโมงเย็นแล้วนอนไรกันนักหนา ฉันได้ปลุกเพื่อนๆของฉันให้ตื่น ขอนอนต่ออีกสักหน่อยได้ไหมกูง่วง ส้มตอบ ไม่ได้ โบราณเขาบอกว่าไม่ให้นอนหัวค่ำแบบนี้ ตื่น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  เออ ตื่นก็ได้วะ ส้มตอบ อีฝนตื่นตื่นตื่น ฉันไปปลุกฝนที่นอนอยู่ข้างๆต่อ มึงนี่วุ่นวายจริงๆเลยนะอีการ ฝนได้ตอบ อีนี่กูสาวหวังดี งั้นมึงนอนอยู่ที่ห้องคนเดียวเลยนะ ไม่เอากูตื่นแล้วก็ได้ เมื่อพวกเราตื่น จากนั้นพวกเราก็ลงมาหาอะไรกินกันณหอของฉัน ติดถนน และมีร้านอาหารตั้งเต็มริมทาง และก็มีร้านส้มตำที่มีคนค่อนข้างเยอะมาก ฉันกับเพื่อนเลยชวนกันไปกิน กินส้มตำกันไหมวันนี้ ฉันถามเพื่อนๆของฉัน กินดิ กูก็อยากกิน ไปไหนหาส้มตำนี่ไม่ได้เลยนะ ส้มได้ตอบ เมื่อพวกเราซื้อส้มตำมากินบนห้องแล้ว จากนั้นก็พากันอาบน้ำเข้านอน เพราะพรุ่งนี้เป็นวันแรกในการเริ่มเรียน เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเราต่างพากันตื่นแต่เช้า และทำกิจธุระส่วนตัว จากนั้นก็ลงมารอรถรับส่งอยู่ที่หน้าหอ รอรถอยู่สักพักก็มีรถตู้สีขาวมาจอดรอรับพวกเรา อ้าว ขึ้นรถกันได้แล้วเด็กๆ เดี๋ยวสาย คุณลุงขับรถตู้ลงจากรถแล้วกล่าวเรียกพวกเรา และจากนั้นต่างก็พากันขึ้นรถและมีเพื่อนๆรวมกันประมาณสิบคน ที่เรียนอยู่สถาบันเดียวกันและอยู่หอเดียวกัน เมื่อคุณลุงขับรถตู้ประมาณสิบนาทีก็ถึงสถานที่เรียนแล้ว สถาบันติว บรรยากาศน่าตื่นเต้นมาก เพราะมีคนมาจากหลายที่หลายแห่ง และมากหน้าหลายตา มีพี่เลี้ยงประจำสถาบันติว entertain อยู่เสมอ เป็นค่ายที่สนุกมากเหมือนกัน เป็นกันเองและรู้จักกันอย่างรวดเร็ว เป็นเวลาหนึ่งเดือนที่ฉันอยู่ค่ายนี้ และฉันรู้จักเพื่อนที่อยู่ค่ายติวนี้ ที่อยู่หอเดียวกันด้วย ก็คนเคยเจอกันทุกวันนี้เนาะ ไม่รู้จักกันก็คงเป็นไปไม่ได้ อ้อ แล้วก็จะมีกลุ่มผู้ชายสี่คนก็อยู่ค่ายเดียวกันเหมือนกัน และอยู่ห้องข้างๆห้องพวกเรา และคืนวันหนึ่ง ฝนมันก็นอนเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยๆตามประสามันนั่นแหละ และแล้วมันก็เห็นเขาขายส้มตำ พอมันเห็นเข้า มันก็เกิดอาการอยากกินอย่างมาก และตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืน มึงกูอยากกินส้มตำว่ะ ฝนบอกเรา มึงดูเวลาหน่อยว่าตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะ เดี๋ยวก็บ่นว่าอ้วนอีกหรอก ฉันได้ตอบฝนไป แต่กูก็หิวนะ ส้มตอบ เหลือแต่มึงคนเดียวแล้วล่ะอีการ มึงต้องกินกับพวกกูแล้วแหละ ฝนได้บอก เออ งั้นมึงออกไปดูดิ ว่าร้านประจำที่เรากินมันเปิดไหม ถ้าเปิดกูก็จะกินเลย และในขณะนั้นอีฝนก็รีบเดินออกไปดูตรงระเบียงหน้าห้อง เปิดจ้า กูว่ามึงต้องได้กินแล้ว เออ งั้นลงไปซื้อด้วยกันนี้แหละ ฉันบอกทุกคน ได้ งั้นเราเอาน้ำไปกรอกด้วยนะ เราสามคนเพื่อนรักต่างพากันลงไปซื้อส้มตำ เอาตำมั่วหนึ่งครก และตำไทยหนึ่งครกค่ะ ฉันสั่งส้มตำไป และสักพักก็ได้ส้มตำตามที่เราสั่งไว้ งั้นเดี๋ยวกูกับอีการจะไปกรอกน้ำนะ มึงขึ้นไปก่อนเลยนะอีส้ม ฝนได้บอกส้ม เออได้ เดี๋ยวกูไปรอนะ พวกเราลืมเอากุญแจห้องให้อีส้ม ป่านนี้มันคงยืนรอหน้าห้องแล้วมั้ง พอพวกเรากรอกน้ำเสร็จแล้ว จึงพากันขึ้นลิฟต์ไป พอขึ้นลิฟต์ไปได้สักพัก ประตูลิฟต์ก็เปิด แล้วเราก็เห็นเพื่อนผู้ชายที่อยู่ข้างห้องของเรากำลังจะเข้าลิฟต์อยู่พอดี ตอนนั้นฉันกับฝนก็เลยเดินออกจากลิฟต์ พร้อมกับถังน้ำที่เราไปกรอก และเดินไปเปิดประตูห้อง แต่แล้วฉันไขกุญแจแล้ว ไขอีก ก็เปิดไม่ได้ และฉันกับฝนก็ส่งเสียงเรียกหาส้ม เพราะไม่เห็นมัน ทั้งๆที่มันก็ขึ้นมาก่อนแล้ว แต่มันหายไปไหน เคาะประตูให้มันเปิด ประตูให้ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ ปัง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  ส้ม เปิดประตูดิ มึงหายไปไหนเนี่ย ฉันตะโกนเรียกส้ม ไม่เอานะ กูไม่เล่นกับมึงนะ ไม่ใช่เวลาจะมาเล่นนะเว้ย ฝนตะโกนออกมา ตอนนั้นเรากับฝนก็ตามหาและเรียกส้มอยู่สักพัก ในใจตอนนั้นคิดเรื่องไม่ดีแล้ว และคิดว่าจะบอกพ่อกับแม่มันเลยดีไหม อีกทางประตูก็เปิดไม่ได้ ฉันกับฝนจึงตัดสินใจลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะไปบอกลุงยามให้ขึ้นมาเปิดประตูให้ เมื่อประตูลิฟต์เปิด สายตาของเราก็มองไปเห็นอีส้มเพื่อนของเรานั่งอยู่โต๊ะหน้าหอ ตอนนั้นเราไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยนะ เลยติดต่อกันไม่ได้ และเราก็โผล่เข้ากอดมาและร้องไห้ถามว่า มึงหายไปไหนมา พวกกูเป็นห่วงมึงแทบแย่ กูก็อยู่หน้าห้องเราไง กูได้ยินเสียงมึงเรียก แต่กูหามึงยังไงก็หาไม่เจอ กูก็อยู่หน้าห้อง แต่กูเปิดประตูไม่ได้ ไม่เห็นมึงเลย ฝนถาม กูส่องหาพวกมึงแล้ว ทีแรกพวกมึงอยู่ข้างล่าง แต่มองหายังไงก็หาไม่เจอ ตอนนั้นเราก็คิดแล้วว่าคงไม่ใช่เรื่องดีแล้ว ในหัวตอนนั้นคิดแต่ว่าผีซ่อนตัวอีส้มแน่ๆ แต่ตอนนั้นฉันคิดว่าเพื่อนก็คงคิดเหมือนกัน แต่เพียงไม่มีใครพูด จากนั้นเราจึงไปเรียกลุงยามมาเปิดประตูให้ ลุงยามคะ ช่วยมาเปิดประตูห้องแปดหนึ่งหนึ่งให้หน่อยได้ไหมคะ พอดีหนูเปิดแล้ว เปิดยังไงก็ไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ งั้นรอสักครู่นะ เดี๋ยวลุงไปหยิบกุญแจก่อน จากนั้นเราสามคนพร้อมกับลุงยามก็ขึ้นลิฟต์มาพร้อมกัน และลุงยามก็ไปเปิดประตูให้ ซึ่งลุงยามเปิดประตูให้ได้อย่างง่ายดาย เรากับอีฝนหันมามองหน้ากัน เหตุการณ์ทุกอย่างมันเหมาะกันมาก จะมาเล่นอะไรกับพวกกูอีก มีแต่เรื่องตกใจ และพวกเราก็ไม่ได้พูดกันเลย ฉันคิดว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนฉันแน่ๆ แต่แค่ไม่พูดกัน และฉันเสียดายส้มตำ เลยมาแกะกินกัน แต่ตอนนั้นพวกเรากินกันไม่อร่อยแล้ว โดยเฉพาะอีฝน คนที่หาเรื่องอยากกินมันก็คงกินไม่ลง สถานการณ์ตอนนั้นทุกคนนั่งเงียบมาก ทันใดนั้นไฟก็ดับ ลงสักพัก พวกเรารีบโผล่เข้ากอดกันสามคนเลย เพราะตั้งแต่อยู่มานี่หอไม่เคยไฟดับเลย แล้วมันจะมาดับอะไรวันนี้ วันนี้พวกเราคงเจอดีแล้วแหละ เมื่อพวกเราตั้งสติได้ จึงรีบลงไปหาเพื่อนที่เรียนอยู่ด้วยกันชั้นสี่ ทั้งร้องไห้ ทั้งนั่งอยู่ห้องเขาสามชั่วโมงเลย เลยพากันมาข้างล่าง เพราะไม่กล้านอน หรือไม่กล้ากลับไปที่ห้อง พวกเรานั่งอยู่ข้างล่างจนถึงเวลาตีห้าครึ่ง ชวนกันไปห้องอาบน้ำแต่งตัวมาเรียน คืนนั้นเท่ากับว่าพวกเราไม่ได้นอน เมื่อแต่งตัวกันเสร็จแล้ว เสียงประตูก็ดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก ฉันเลยส่งตาแมว ประตูดูว่าใคร เมื่อส่องดูก็พบว่าเป็นเพื่อนของผู้ชายคนที่อยู่ข้างห้อง เราเลยเปิดประตูเผื่อว่าเขาจะมีธุระอะไร ว่าไงคะ ฉันถามเพื่อนผู้ชายที่อยู่ห้องข้างๆ อ๋อ พอดีผม ไปเล่นกับเพื่อนที่อยู่ช่องชั้นเจ็ด และเห็นถังน้ำนี้ของพวกคุณอยู่ชั้นเจ็ดก็เลยเอาขึ้นมาให้ อ๋อ ขอบคุณนะคะ ครับผม ตอนนั้นฉันถามเพื่อนว่า มันไปอยู่ชั้นเจ็ดได้ไงวะ ทุกคนก็สงสัย และจากนั้นพวกเราก็มาขึ้นรถตู้ไปเรียนเหมือนเคย ตอนนั้นฉันพยายามเรียบเรียงเหตุการณ์ทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พอลงรถเท่านั้นแหละ อีฝนเอ่ยขึ้น มึง คิดเหมือนกูไหม เออ กูคิดเหมือนมึง ฉันตอบมันโดยเร็วพลัน มึงคิดว่าอะไรหรอ ส้มถาม แสดงว่าเมื่อคืนที่เราเปิดห้องไม่ได้ก็เพราะว่าเราอยู่ชั้นเจ็ด เราเลยเปิดประตูไม่ได้ ฝนตอบ แล้วที่อีส้มได้ยินเสียงเราตอนที่อยู่ชั้นเจ็ด มันก็อยู่ชั้นแปด มันเลยได้ยินแต่เสียง แต่หาเราไม่เจอ ฉันตอบ แน่นอน แสดงว่าเราออกจากลิฟต์โดยไม่มองว่ามันอยู่ชั้นไหน พอลิฟต์เปิด เราเห็นเพื่อนที่อยู่ห้องข้างๆเรา เราไม่เอะใจเลยเดินออกมา เพราะคิดว่าถึงชั้นแปดแล้ว แต่ไม่ใช่ เพราะเพื่อนข้างห้องไปเช่นกัน เพื่อนที่อยู่ชั้นเจ็ด ฝนเล่า <laughs> อีเหี้ยกูนึกว่าผีหลอก จะนอนไม่ได้เนี่ย เพราะอีเพื่อนข้างห้องนี้เอง กูว่าแล้วพวกมึงออกจากลิฟต์ตอนอยู่ชั้นเจ็ด พวกนั้นคงงงแน่นอนป่านนี้พวกแม่งคงหัวเราะละมั้ง ส้มตอบ เออ กูก็อายเลยนะเนี่ย กูไม่กล้ามองเพื่อนข้างห้องเราแล้ว เหตุการณ์เสื่อมมาพอดีอะไรกันวันนั้น ฉันตอบ พอรู้ความจริงเราก็พากันหัวเราะ แถมอายอีกด้วย ลงไปร้องไห้กับเพื่อนชั้นสี่ สรุปก็คือไม่มีผี แต่เป็นเพราะเราออกจากลิฟต์ผิดชั้น ฉันจะจดจำเรื่องราวนี้และเล่าจนลูกหลานบวชไปเลย เมื่อเราไปเล่าให้ใครต่อตอนแรกแบบทุกคนคือหลอนมาก แต่พอเล่าเสร็จเขาทั้งขำทั้งด่าพวกเราว่าโง่ <laughs> แล้วสถานการณ์แบบนั้นใครจะไปคิดแล้วเนอะ เหตุการณ์ตอนนั้นเกิดตอนเที่ยงคืนไม่ใช่ตอนกลางวันด้วย ตอนกลางคืนฉันเองเป็นคนกลัวผีอยู่ จิตอ่อนด้วย ตอนนั้นฉันก็ได้แต่นึกเรื่องผีเท่านั้นแหละ ไหนจะเหตุการณ์ที่ส้มมันได้ยินเสียงพวกเราแต่หาไม่เจอ ไหนจะเรื่องเปิดประตูห้อง เราเปิดไม่ได้ แต่พอลุงยามมาเปิดให้ก็เปิดได้ทันที แถมไฟเสือกมาดับอีก ตั้งแต่อยู่มาไม่ว่าจะฝนตกพายุเข้าไฟก็ไม่ดับ เห็นไหมล่ะทุกคน เหตุการณ์มันพอดีหมดเลย ฉันเลยเชื่อมโยงไปแต่เรื่องผีนั่นแหละ